อ่ะ ตัวนี้นะครับ แบตที่ลูกค้าส่งมาเช็ค ทางร้านตรวจเช็คดูแล้ว เหมือนจะมีปัญหาทั้งสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวตรวจเช็คให้ดู เดี๋ยววัดโวลต์ก่อน วัดโวลต์ตรงหน้าจอตรงนี้ เห็นไหม นี่ โวลต์ขึ้นมาแค่ 9.4 ถือว่าต่ำมาก อ่ะ ลูกที่สอง ลูกนี้ อ่ะ โวลต์ 9.3 9.4 เหมือนกันนะครับ โวลต์มีต่ำมาก ซึ่งมันเป็นแค่โวลต์ลอย โวลต์ลอยเนี่ยก็คือเอาไปใช้งานอะไรไม่ได้ ต่ออินเวอร์เตอร์ต่ออะไรไม่ติดแน่นอน เดี๋ยวจะเช็คค่า CCA ด้วยเครื่องวัด CCA นะครับ นี่ เครื่องไม่ติดเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันแรงดันมันเป็นโวลต์ลอยกระแสต่ำๆนะ นี่ แม้กระทั่งเครื่องวัด CCA ยังไม่ติดเลย เพราะว่ามันมีแค่โวลต์ลอย และทีนี้เราจะทำการชาร์จสวนเข้าไป ผมตั้งแรงดันไว้ อ่ะ 14 โวลต์ 14.4 แล้วกัน 14.4 กระแส 5 แอมป์นะครับ output ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองชาร์จสวนเข้าไปนะครับ ชาร์จสวนเข้าไปเลยว่าจะมีกระแสขึ้นไหม นี่ ปึ๊บ ชาร์จสวนเข้าไปเรียบร้อย เห็นไหม กระแสไม่ขึ้นเลยนะครับ มาดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหม ค่ากระแสไม่ขึ้นเลย ทั้งที่ตั้งแรงดันตั้ง 14 โวลต์นะครับ ถ้ากระแสไม่ขึ้นแบบนี้ แบตนะครับน็อกแน่นอน น่าจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสียแล้วทำให้ BMS ตัดการชาร์จนะ มาอีกลูกหนึ่งดู ส่งมาสองลูกนะครับ นี่ เห็นไหม กระแสไม่ขึ้นเลย ถ้ามีการชาร์จกระแสตรงนี้มันจะต้องขึ้นนะ มาดู นี่ ถ้าสายแตะกันนี่ อันนี้มีไฟนะ เห็นไหม นี่กระแสขึ้นตั้งไว้ 5 แอมป์ แต่จิ้มชาร์จเข้าไปนะครับ จิ้มชาร์จเข้าแบตเงียบกริบ นี่ เงียบกริบเลยนะครับ สรุปแบตน็อกทั้งสองตัวเลยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเสียลูกเดียว แต่ที่จริงไม่ใช่ ดูแล้วนะครับ แบตน็อกทั้งสองลูก อาจจะแค่ BMS ตัด หรืออาจจะมีเซลล์ด้านในเสื่อมนะครับ เดี๋ยวต้องรื้อตรวจเช็คดู แต่ยังไม่รู้ว่าจะรื้อยังไง แต่ได้รื้อตรวจเช็คดูแน่นอนนะครับ